โอเคครับก็สวัสดีครับ
ครับ
นะ
สวัสดีฮะ
ก็เหมือนเดิมนะนี่คนนี้ก็บุคคลปริศนาเหมือนเดิม
สวัสดี สวัสดีทำสื่อแล้วแหละแล้ว
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาร้องเพลง อีกแล้วเพลงอีกแล้ว
เบรกแล้ว
เออเนาะ
เย็ดแม่ชื่อโคตรเฟี้ยวอินดี้คาเฟ่เยส
อินดี้ครับ
ก็เพลงนี้เออวันนี้เราก็จะมาร้องให้กับ คนที่ยังไม่มีแฟนนะ แต่พอดีว่าผมไม่มีเอ้ยชิบหายแล้วมี เออ
มึงมีเมีย
รู้ว่ามึงตะโกนสะดังเลยโอเคนะเดี๋ยวก็ <coughs> ร้องเพลงเนี่ย อะไรวะเพลงอะไรนะ
แค่บอกว่ารักเธอ
แค่บอกว่ารักเธอ
หนูทำไมแม่งข่มกันมันเลย
ของหมูปีเอ้ยหมูพีเอ้ยหมีภู เอ้ยผิดโอเคครับอ่าเดี๋ยวก็
โอ้
<coughs> เพลง อะไรนะแค่บอกว่ารักเธอของหมีภูเออถูกแล้ว นะ
หลวงพ่อกันหลวงพ่อกัน
ยังยังไม่เห็น
ชาชา ชาชา
นี่ครับหลวงพ่อกัน หลวงพ่อกัน
กัญชานะครับ
ทนตัวเองมานานเหลือเกิน
ใครใครเขาก็ยัง ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคู่ครอง เธอ มีใครหลายคนหมายปอง ฉันเองก็ยังคอยมอง
ให้อุปกรณ์กัน
แต่ไม่กล้าเหมือนเดิมจะทำฉันได้
แต่ต่อ
แล้วมึงนะ หากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ เธอคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ อาทิตย์
ก่อกวน
ออสออส อุ้ย
ออส
ทนเกือบใจมานาน <laughs>
ไม่กล้าใกล้เธอสักที
กล้องติดกล้องเคยเห็นมั้ง
เจอกี่ครั้งก็ยังเป็นอยู่เช่นเคย คุยตัวเองไม่ต้องกลัว เจอที่ไรใจมันเต้นรัว ทั้งที่บอกกับตัวเองอยู่เรื่อยมา
ออกไปเลย
ถ้า
ถ้าหากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว และเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ
มันแหลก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 
อยากให้เขารู้ เธอเองต้องแสดงออก
กูบอกว่าแหลก
ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่าเธอรัก
ไม่ต้องแอปไอ้เหี้ยเสี่ยว แอปเหี้ยโคตรเสี่ยว
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไอ้เหี้ยในกล้องมันเห็นเหี้ยนั่นนะโบหัวคน
ไฟไหม้
ว่ามันเริ่มไร้สาระแล้วครับ
อืม เคยอืม จะไปคิดเอาเองว่าเธอนั้นมีใจ มากเกินไป เหมือนว่าลงตัวเอง เผยไปเลยว่ารักไม่ต้องเกรงใจใคร จะอยากอะไร ก็บอกว่าฉันรักเธอ โอ้ยรถชนเดือ
เสี่ยว
โอ้ยรองเท้าแตกปิว ช่วยนะ หากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวและเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจอยากให้เขารู้เธอเองต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก
ไอ้นี่มันเรียกว่าอะไร
เฮ้ย ให้เขาเดาเอง หากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว และเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่กูรำคาญอะ
อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ เองต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่าเธอ
กูบอกให้ปิด แม่งน่ารำคาญชิบหายเลยเห็นไหมหัวมันนี่โคตรเปียกเลยสัส
โอ้ยเปียกหมดแล้ว โอเคครับก็เฮ้ยมึงออกมาได้แล้วเฮ้ยออกไปไอ้เหี้ยดิ้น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 เนี่ย
คืนนี้ไปตีกะหรี่
ไอ้สัสไม่ออกก็มึงออกไป
ไม่ยอมออก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยออกไปเท่าแก่น้อย
โง่
โอเคครับก็
วาย
จบอีกหนึ่งเพลงนะ เพลงแค่บอกว่ารักเธอก็
เฮ้ยเมื่อกี้มันถุงยางไม่ใช่เหรอ
พอมาเฮ้ยมึงไปพูดก่อนบอกทำไมเราโอเคครับก็ จบแล้วอ่ะ
กอกกวนมา
เนาะ จบแล้ว
นี่มึงถืออะไรในมือเนี่ยเฮ้ยแบมือที่แบมือแบกูบอกให้แบ
งั้นก็ <laughs>
มึงเอาจีช็อคปลอมมาทิ้งมา
เฮ้ยของแท้นะ โอเคครับก็ รายการมันก็จบแล้วนะเดี๋ยวพวกผมแยกย้ายกลับบ้าน นะก็เฮ้ย มึงอย่าเล่นดิ เออโอเคครับก็จบการทำเองเท่านี้นะครับ
ของมันนะครับ
งั้นก็เออ
ใครมันยุให้เล่นถุงยางวะ
งั้นขอเออบ๊ายบายนะครับ
อ๋อ
เออไอ้โดนหัวกูไอ้เหี้ย เอาไป โอเคครับบ๊ายบายเอ้ย
เอ้ย
โอเคครับบ๊ายบาย